ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันประชากรโลก ซึ่งเป็นวันที่พวกเรา ไม่ใช่มองดูแต่ประชากร จำนวนประชากร ทั่วไปเท่านั้นแต่เราจะต้องดูที่ครอบครัวของเราด้วยว่า พระเป็นเจ้า มีความประสงค์อะไรจากผู้ชายผู้หญิงที่แต่งงานกันแล้ว อยู่เป็นครอบครัวแล้ว แต่ก่อนนี้ในพระคัมภีร์ก็บอกว่าขอให้เกิด ลูกดก มากมาย ยังมี สิ่งที่ ปู่ย่าตายายเคยใช้พูดกันอยู่เสมอว่าขอให้มี ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง แต่ปัจจุบันนี้พี่น้องก็รู้อยู่ว่า พวกเราพากัน ตาย เพราะประชากร ลดน้อยลง เกิดความวุ่นวายโกลาหล ประเทศชาติที่มีคนเยอะก็อยู่ไม่ได้ก็ต้อง ทะลักทะลวงเข้าไปในประเทศที่พอที่จะมีอยู่อาศัยมีที่อยู่อาศัยมีอาชีพการงาน ทั้งในยุโรปในอาเซียของเราด้วย มี เอกสารฉบับหนึ่งที่บอกว่าประเทศญี่ปุ่น ภายในเวลากี่ปีเนี่ยข้างหน้าเนี่ย ก็จะมีประชากรญี่ปุ่นเหลือหนึ่งคนเท่านั้น ทั้งนี้ก็เพราะว่าจากการสำรวจแล้วเห็นว่า ทุกครอบครัวนั้น หรือว่าจะมีลูกคนเดียวหรือไม่มีเลย เพราะไม่ต้องการลำบาก แต่มาดูแล้วว่า มนุษย์ ถ้าไม่ฟังพระเป็นเจ้าแล้ว ควรจะฟังใคร ไอ้นักเศรษฐศาสตร์นักการเงินทั้งหลายก็พูดแต่คำเดียวว่าอย่ามีลูกเยอะ มันไปแย่งกินสมบัติของคนรวยทั้งหมดนั่นนะ ก็เลยให้มีน้อยลงคนจนก็เลยเชื่อ มีหนำซ้ำยังให้อุดมการณ์อีกว่า หญิงก็ได้ชายก็ดีมีแค่สอง หรือบางทีบอกไม่มีลูกนั้นเอาหมาเอาแมวมาเลี้ยงดีกว่าดูสิมนุษย์เราเนี่ย เอาหมามาเป็นมนุษย์แทนและเอามนุษย์ไปเป็นหมาหรือยังไง บางทีเรียกหมามาก็บอกมานี่ลูกมานี่มานี่แม่อุ้มหน่อย แต่เวลาเรียกลูกมาบอกมึงมึงมานี่ โอ้โห มันกลับแต่ละปัดเลยพี่น้อง มนุษยชาติเนี่ย เกลียดความมี ชีวิตของมนุษย์ เกลียดการมีลูก และจะอยู่ได้อย่างไรครอบครัวของเราซึ่งเป็นครอบครัวคริสตังพี่น้องต้องบอกเสมอว่า เราต้องร่วมมือกับพระเป็นเจ้า เพราะเราเป็นคริสตังเราเชื่อ ในพยานสอดส่องของพระเป็นเจ้าว่า เรามีลูกสามสี่คนเราไม่จนหรอกเพราะพระเป็นเจ้าอยู่กับเรา ช่วยเหลือเรา และเด็กที่โตขึ้นมาแล้ววันหนึ่งเขาก็จะเป็นมือเป็นแขนให้เราจริงไหมพี่น้อง ฉะนั้นวันประชากรของโลกเนี่ยพิจารณาดูให้ดี ถ้าครอบครัวไหน ไม่มีลูกถึง สามสี่ คนนี่ก็ถือว่าเขากำลัง ไปเชื่อคำโฆษณาของรัฐบาลบางรัฐบาลนะครับ ส่วนในพระคัมภีร์ในวันนี้มาจากอิสยาห์ซึ่ง อิสยาห์นี่นะครับ ก็ พูดถึง พระเป็นเจ้า ว่าพระองค์เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์องค์พระผู้เป็นเจ้าจอมจักรวาลแผ่นดินทั้งหมดเต็มไปด้วยพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์ นะครับ ใน บทอ่านบทแรกนี้ พระเจ้าได้เรียกอิสยาห์ มาทำหน้าที่ประมาณยี่สิบปีก่อนที่อาณาจักรเหนือ จะล่ม ดังนั้น คำทำนายของท่าน ส่วนหนึ่ง ก็ทำนายเกี่ยวกับอาณาจักรทางภาคเหนืออิสราเอลนะครับ แล้วก็ ถ้าจะดูมากกว่านั้นอีกก็คือคำทำนายของท่านส่วนมากนั้นก็ เป็นการทำนายไปสู่อาณาจักรใต้ อาณาจักรใต้นะครับ อิสยาห์ ก็ พยายามที่จะนำประชากรยูดาห์ มาฟื้นฟูชีวิต วิถีการดำเนิน ตามแบบอย่างที่พระเป็นเจ้าต้องการ แต่เขาได้ พลาดไป ยิ่งดำรงชีวิตเท่าไหร่ก็ยิ่งจะห่างเหินจากพระองค์ไป อิสยาห์นั้น ก็มีอาชีพ ถ้าจะว่าเป็นงานของท่านก็คือ ตลอดสี่สิบปีที่จะต้องสอนชาติอิสราเอลนั้นเป็นเวลาที่ยากลำบากมาก เพราะชาติอิสราเอล ในรุ่นนั้นก็เป็นพวกที่หัวแข็ง พูดอะไรไปก็มักจะทำตรงกันข้าม ดังนั้นเราจึงเห็นว่าอิสยาห์เนี่ยเป็นคนที่มีความอดทนสูง และ เป็นประกาศกของ ความศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าก็คือพูดถึงพระเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ และมีสามสิบครั้งเลยทีเดียวในการ ในการ กล่าวคำทำนายของท่านนั้น ได้ โยงไปถึงพระเจ้าว่าพระองค์เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ คือแต่ก่อนนั้นก็มองเห็นพระองค์ แล้วก็น่ายำเกรงแต่ครั้งนี้มาถึงอิสยาห์เนี่ย อิสยาห์จึงพยายามที่จะฉายให้เราเห็นว่าพระเป็นเจ้านั้นเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ และท่านก็ได้เตือนประชากรครั้งแล้วครั้งเล่าว่า พระองค์ เรียกพวกเขา มาที่ภูเขาซินัย เพื่อ เขาจะได้เริ่มต้นชีวิตของชาติที่ศักดิ์สิทธิ์ ก็พระเยซูเจ้าเคยบอกว่าพระองค์เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้น จงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างที่พระบิดาเจ้าสวรรค์ทรงเป็นนะครับ ส่วนในพระคัมภีร์ใหม่นั้นก็พูดถึงว่า ศิษย์ย่อมไม่อยู่เหนืออาจารย์และผู้รับใช้ย่อมไม่อยู่เหนือนายถ้าศิษย์เท่าเทียมกับอาจารย์และผู้รับใช้เท่าเทียมกับนาย ก็เป็นการดีแล้ว อย่ากลัวมนุษย์เลยไม่มีสิ่งใดที่ปิดบังไว้จะไม่ถูกเปิดเผย อย่ากลัวผู้ที่ฆ่าได้แต่กายแต่ไม่อาจจะฆ่าวิญญาณได้ จงกลัวผู้ที่ทำลายทั้งกายและวิญญาณ ก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับอย่ากลัวมนุษย์แต่กลัวพระเป็นเจ้า และพระองค์ยังบอกอีกว่า อย่ากลัวผู้ที่ทำลายทั้งกายและวิญญาณให้พินาศไปในนรก จงกลัวผู้ที่ทำลายทั้งกายและวิญญาณให้ให้พินาศไปในนรก แล้วก็ ยังพูดถึงว่าพยานสอดส่องของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ พวกนกพวกกาก็ยังอยู่ได้เพราะพระองค์เป็นผู้ดูแล เพราะฉะนั้นเราอย่าเป็นห่วงเป็นใย ผมทุกเส้นบนศีรษะของท่านถูกนับไว้หมดแล้วเพราะฉะนั้นอย่ากลัวเลยท่านมีค่ามากกว่านกกระจอก ทุกคนที่ยอมรับเราต่อหน้ามนุษย์เราจะยอมรับผู้นั้นเฉพาะพระพักตร์พระบิดาเจ้าสวรรค์ พี่น้องครับ ถ้าหากพวกเรา จะรับคำเตือนของพระองค์มากมายอย่างนี้ เราจะต้องมานั่งอ่านรำพึงและบอกว่าจะต้องปฏิบัติอย่างไร เพราะสิ่งที่พระองค์พูดกับเรานั้นเราก็จะต้องแสดงออก ให้คนอื่นได้เห็น แล้วก็ เราจะร่วมมือกับพระองค์อย่างไรนั้น เป็นสิ่งที่จะต้องตามมา เพราะว่า พระองค์ก็สอนเราอย่าให้จะได้กลัว กลัวสิ่งภายนอก แต่จงกลัวที่จะขัดใจกับพระองค์ เคยมี นักเทศน์คนหนึ่งที่จะเริ่มเริ่มเทศก็ได้ยินว่ากษัตริย์จะมาร่วมพิธีด้วย และกษัตริย์องค์นั้นก็เป็นคนที่ไม่ค่อยจะจะ ดีเท่าไหร่ ก็เลย พยายามที่ ดัดแปลงบทเทศของของท่านเนี่ย เพื่อจะได้เตือนสติกษัตริย์ เสร็จแล้วก็ กลัวเหลือเกินว่าถ้าพูดไปแล้วเนี่ยตัวเองจะอยู่ในอันตราย นี่คือการเตรียม ครั้งแรกเนี่ย แต่มาดูว่า ในพิธีบูชามิสานั้นมันไม่ใช่ มนุษย์ที่มาร่วม แต่มีชาวสวรรค์ มีพระเป็นเจ้ามีพระเยซูเจ้า ที่อยู่ด้วย เพราะฉะนั้น ท่านก็เลยบอกเออ ถ้ากษัตริย์ของประเทศอังกฤษมาในวันนี้ และตัวเองก็จะต้องดัดแปลงบทเทศเนี่ยพระเยซูเจ้าจะรู้สึกอย่างไรพระองค์เป็นกษัตริย์ของจักรวาลเนี่ย ฉะนั้นท่านก็เลยรู้สึกสบายใจ ที่จะเตรียมบทเทศของท่าน ว่าอะไรที่จะต้องชนก็ชนอะไรที่จะพูดความจริงก็พูดไป ที่จะเตือนกษัตริย์ยังไงก็ทำไปและไม่ต้องกลัวว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น เนี่ยต่างหากที่ทำให้เรามองเห็นว่าเออ เอาใจพระบิดาเจ้านี่ดีกว่า ที่จะ ไปกลัวมนุษย์ ดังนั้นในชีวิตของพวกเราพี่น้อง ขอให้เราทำ อะไรก็ได้ที่ต้องทำนั้นตรงไปตรงมา แล้วก็อย่าให้มีความกลัวในชีวิต สิ่งที่น่าจะมีก็คือความเกรงใจพระเป็นเจ้ามากกว่า บทเพลงที่บอกว่า ทุกคนที่เกรงกลัวพระยาเวห์ย่อมเป็นสุขนั้นพ่อเองก็ไม่ชอบบทนี้เท่าไหร่ น่าจะบอกว่าทุกคนที่ยำที่ยำเกรงพระยาเวห์ย่อมเป็นสุขนี่น่าจะถูกกว่า เพราะว่าเราไม่น่าจะมีความกลัว แต่เราน่าจะมีความเกรงใจพระเจ้า เกรงใจที่จะทำผิดต่อพระองค์เกรงใจที่จะพูดทำให้พระองค์เสียใจ เกรงใจที่จะไม่เข้าวัดเข้าวา นี่ต่างหากที่ทำให้เราเป็นคริสตชนที่เข้มแข็งได้เพราะเรารู้ว่า บุคคลที่รักเรามากเนี่ยไม่น่าจะได้รับการตอบสนองด้วย สิ่งที่ไม่ดีในชีวิตของเรา ขอพระเป็นเจ้าได้ประทานพระพรอนุดม มาให้พี่น้องทุกท่าน ให้ได้มีความสุขในการที่จะเป็นลูกแกะของพระเจ้านะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์